นี่เดี๋ยวผมจะมาผสมปุ๋ย AB ครับ ขนาดห้าสิบลิตร
อ่า
นี่ครับอันนี้คือปุ๋ย B นี่ปุ๋ย A ครับ อืมผมก็เตรียมถังมาเรียบร้อยเติมน้ำเรียบร้อยครับเตรียมน้ำมาห้าสิบลิตรอย่างละห้าสิบลิตร A ห้าสิบลิตร B ห้าสิบลิตร น่าจะผสมอันใดก่อนก็ได้ครับ มันจะผสมปุ๋ย B ก่อน นี่ครับ ส่วนส่วนผสมของ B ครับจะมีอยู่ห้าซอง เออสังเกตครับพี่น้องได้ซื้อไปเนาะ มึงว่ามันได้ได้ได้ไปครบบ่
จ้ะ
เออหนึ่งซองหนึ่งสองสามสี่ห้า
ดิน อ่ะอ่า
อืมผมจะเขียนบอกอยู่ครับนี่เขียนบอกอยู่
อ่า
บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ และ บี ห้า
จ้ะ
อืม จะผสม บี หนึ่งก่อนเลยครับ
ตามเลขเพิ่นเนาะ
อ่าทำเหลวไปเลยครับ เฮ็ดอย่างดีครับ แต่มีแนวก้วนกับก้วนไหนเด้อครับเด้อแต่ผม
อ่า ใส่เครื่องเลย
โมไหว โมไหวครับผมใส่เครื่องครับ
มัน มันหลายแห้งนะ
เออของหลาย
อืม
ยังใส่เครื่องเลย
อืม
น่าจะละลายแล้วเพราะว่า ผสมนิดหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวเขาผสมตัวต่อไปได้เรื่อยๆนะ
อ่า
แต่ก็เป็น บี สอง
จ้ะ
ละลายเรื่อยๆ
ตามด้วย บี สาม
ตามด้วย บี สาม
แล้วลูกค้าก็อยากได้น้ำอีกเครื่องนี่
จะเป็น บี สี่
ตามด้วย บี ห้าสุดท้ายแล้ว
อืมตามด้วย B บี ห้า
ง่ายแห้งอ่ะ
อืม
แป๊บเดียว
ง่ายครับ อืมแล้วพี่น้องจะถามว่าเครื่องหยังเครื่องผสมปูน
<laughs> อืมเดี๋ยวเบิ่งน้ำใส่ไป
ปิดฝาไปก่อนครับเดี๋ยวกัน ปุ๋ยเอตกใส่
อ่า
ต่อไปก็เป็นปุ๋ยเอครับ อืม พี่น้องสั่งซื้อปุ๋ยสูตรใดไปกะเตรียมน้ำมาให้ตามสูตรครับ
จ้ะ
ซื้อเอ่อห้าลิตรก็เตรียมน้ำมาอย่างละห้าลิตรนะ
อ่า จ้ะ
เออ ซื้อปุ๋ยสิบลิตรก็เตรียมน้ำมาสิบลิตรอืมสูตรยี่สิบลิตรก็มีเนาะมีขายอยู่ครับอันนี้เป็นตัวใหญ่สุดเนาะ
แจน จ้ะ อ่า
เออสูตรห้าสิบลิตร
จ้ะ
ครับผม
ซื้อทีเดียวคุ้มค่ะ
โอ้คุ้มแห้งครับ
<laughs>
ปุ๋ยสวนใหญ่แนะนำเลยครับห้าสิบห้าสิบลิตร
จ้ะ จ้ะ
ปุ๋ยเอจะมีอยู่สามสามซองครับ
อ่า
อืมสามซองอืม มี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สอง จะมีสองตัว
จ้ะ
อันนี้ อันนี้คือสามารถใส่พร้อมกันได้
อ่า
ในการผสม
จ้ะ
ครับผมเดี๋ยวผสมตัวนี้ก่อน
จ้ะ
ใส่อย่างแน่น ผมเพิ่งไปล้างมากครับเมื่อกี้
อ่า
อืม ต่อไปก็จะเป็น เอ สองครับ
อ่า
ใส่พร้อมกันได้ครับ
จ้ะ อืม กันใกล้นี่ คมมาก
กรรไกรนี่คมมาก
อืม
อืม
อ่า
อืม น้ำที่ผมใส่นี่เป็นน้ำ เอ่อให้ใส่น้ำ น้ำดื่มนะครับเด้อน้ำดื่มน้ำถัง
อ่า จ้ะ
แม่นจังสะอาดเพราะเพราะมันผ่านการกรองมาแล้ว
จ้ะ
อืม
อืม
เรียบร้อยครับ ง่ายแห้ง
แม่นวิธีเติมปุ๋ย
เออพี่น้องผมมีเครื่องกับคนเอาเด้อครับ
อ่า
ยังก่อนคอเนาะ
อ่า
เอาคอมาคนเอาเด้อ
ทอแป๊บยังอะนะ
เออ
จ้ะนี่
คนเขาเข้ากันมาครับ ง่าย
อืม
หลังจากนี้เขาก็พร้อมใส่ได้แล้ว
จ้ะ
อืมแต่พี่น้องผสมไว้เนาะหรือหรือว่าจะกรอกใส่ขวดก็ได้
จ้ะ จ้ะ
แมนคือกรอกใส่ขวดเก็บไว้ในที่ลมนะครับเด้ออย่า ให้โดนแสง
จ้ะ
แมน การรักษาของเขาคุ้มดีครับเนาะ
อ่า
ผู้ใดสนใจตัวหาสลิดนะครับ
จ้ะ
นี่สามารถทำตามได้เพราะว่าเขามีปุ๋ยทั้งหมดเลยขนาดหนึ่งลิตร
อ่า
ปุ๋ยปุ๋ยสูตรขนาดหนึ่งลิตรขนาดสามลิตร
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ขนาดเอ่อห้าลิตรสิบลิตรยี่สิบลิตร
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็เป็นตัวเนี้ยเป็นตัวห้าสิบลิตร
อ่า
อ่าหลายสูตรเลยจุกๆเลย
จ้ะ
ใส่ได้ยาวๆเลยครับผมแบบนี้พอได้มี
แม่นค่ะ
พอได้ปลูกแบบว่า
เป็น
เป็นร้อยร้อยเป็นพันกล่องอ่ะ
อ่าจ้ะ
คือห้าคือห้าร้อยกล่องขึ้นไปผมว่าเหมาะอยู่
แมนเพราะว่าตัวนี้มันใส่ได้หาร้อยหาสิบหก
ซื้อ นะครับ ที่นี่ถ้าถ้าซื้อได้หลายนั่นเพราะว่าหยัง
อ่า
ต้นทุนเขาจะถูกลงไง
จ้ะจ้ะ
ดีบดีหนึ่งถ้วยนี่ จะตกเพียงแค่ไม่กี่บาทเอง
แมนค่ะ
งานว่า
จ้ะ
ใส่ได้หลายแห้งเลยครับเดือนนี้เหยียดหาสิบเดือนนี่จุกๆเลย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ง่ายแห้งครับ
จ้ะ
วิธีผสมกับตั้มนี่แหละครับใครสนใจปุ๋ยอีบีนะครับ
จ้ะ
สามารถพิมพ์สนใจได้เลยครับผมคลิปนี้ขอบคุณที่น้องติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ